สวัสดีครับผมหมอเป้ไพ่พยากรณ์นะครับวันนี้เราอยู่ที่ Ceresa Beautiful Cafe นะครับดินแดนของความหอมใครที่ยังไม่เคยมานะครับตั้งอยู่ที่พระราม 9ข้างเดอะไนน์นะครับเข้ามาได้เลยแล้วก็มีน้ำหอมให้เลือกมากมายแต่วันนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยผมมาที่นี่แล้วทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อที่จะ ให้ทุกๆท่านเห็นนะครับว่าการปรุงน้ำหอมปรับธาตุเนี่ยที่จะต้องวิเคราะห์ธาตุเจ้าเรือนเนี่ยจะต้องทำอย่างไร แล้วคุณจะได้อะไรจากการปรุงน้ำหอมนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับและผมก็จะมีตัวอย่างของ คุณลูกค้าที่สั่งปรุงน้ำหอมจริงๆเลยนะครับลูกค้าที่ผมยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับก็ต้องขอเอ่ยเป็นชื่อเล่นแล้วกันนะครับคือคุณเจี๊ยบนะครับเราก็จะต้องสอบถามขั้นตอนหรือว่าสอบถามคุณลักษณะต่างๆของลูกค้าด้วยนะครับชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็รวมไปถึงอุปนิสัยนะครับเดี๋ยวอุปนิสัยของคุณเจี๊ยบนะครับที่คุณเจี๊ยบอธิบายกับแอดมินมาก็คือเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานนิ่มนวลพูดน้อยแต่ต่อยหนักจริงใจจริงจังชอบคอมมากกว่าเพ้อเจ้อกับคนนะครับแต่ถ้าคุยเรื่องดีไซน์คุยได้เป็นวันๆนะครับอันนี้คืออุปนิสัยส่วนตัวที่คุณเจี๊ยบเนี่ยอธิบายกับเรามาแล้วก็รวมไปถึงอาชีพคุณเจี๊ยบเป็นดีไซเนอร์นะครับนักออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆก็บอกแนวกลิ่นที่ชอบแล้วก็แนวกลิ่นที่ไม่ชอบด้วยนะครับทีเนี้ยเราไปดูกันว่าผมเนี่ยจะมีวิธีการพยากรณ์พื้นดวงชะตาแล้วก็ธาตุเจ้าเรือนให้กับคุณเจี๊ยบอย่างไรคุณเจี๊ยบเนี่ยเราต้องดูพื้นฐานของธาตุเจ้าเรือนก่อนว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยอยู่ในราศีอะไรธาตุเจ้าเรือนอะไรนะครับผม ดูวันเดือนปีเกิดแล้วเรียบร้อยคุณเจี๊ยบเนี่ยเกิดในช่วงต้นเดือนสิงหาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่ของราศีกรกฎธาตุน้ำครับผมทีเนี้ยเราก็จะไปวิเคราะห์อะไรบ้างก็คือ 1 คือลักษณะนิสัยจากการเปิดพื้นดวงนะครับ2ก็คือในเรื่องของเกณฑ์ดวงชะตาในช่วงระยะเวลานี้และ3สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของธาตุเจ้าเรือนนะครับว่าจะต้องปรับเสริมเติมแต่งตรงไหนบ้างผมก็จะเป็นตัวแทนให้กับคุณเจี๊ยบในการพยากรณ์โดยใช้ไพ่พยากรณ์ของผมนะครับ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมด4ใบนะครับเพื่อจะดูธาตุเจ้าเรือนที่อยู่ในตัวของคุณเจี๊ยบเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงพื้นฐานของดวงชะตาด้วยธาตุมี4ธาตุดินน้ำไฟลมนะครับเราก็จะเปิดไพ่4ใบเพื่อที่จะหาลักษณะของความโดดเด่นหรือว่าสิ่งที่ควรเสริมครับ
การวิเคราะห์ดวงชะตาของคุณเจี๊ยบนะครับเคสตัวอย่างของเราคุณเจี๊ยบเป็นชาวราศีกรกฎธาตุน้ำลักษณะนิสัยจากการพยากรณ์ เป็นคนนิ่งๆเรียบง่ายสบายๆมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับมีความกตัญญูอยู่ในพื้นฐานของนิสัยส่วนตัวเลย ส่วนเกณฑ์ดวงชะตาในช่วงนี้นะครับการทำงานการใช้ชีวิตค่อนข้างมีความชัดเจนมีความเป็นตัวเองสูงการทำงานบ่งบอกตัวเองบ่งบอกตัวตนของตัวเองได้ชัดเจนนะครับตรงตามสิ่งที่คุณเจี๊ยบเนี่ยชอบหรือรักนะครับขยันมากเท่าไหร่เขาจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้ จากการทำงานด้วยตัวเองเนี่ยมากเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามกระตือรือร้นมีไฟในการทำงานอยู่เสมอจะช่วยให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำงานออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆครับส่วนเรื่องของความรักเนี่ยถ้ามีคู่อยู่เนี่ยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดให้มากๆการอยู่ด้วยกันการสื่อสารต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิด คุณเจี๊ยบเนี่ยยังโสดอยู่เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับคงต้องรอไปก่อนส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องฝุ่นควันภูมิแพ้ต่างๆโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ควรเสริมด้วยการทำบุญเกี่ยวกับความกตัญญูการกตัญญูต่างๆกับบิดาพ่อแม่ผู้มีพระคุณนะครับรวมไปถึงนะครับการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็สัมภเวสีที่ไร้ญาติก็จะช่วยให้ส่งเสริมในเรื่องของพื้นฐานของดวงชะตาให้กับคุณเจี๊ยบได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนเรื่องของธาตุนะครับคุณเจี๊ยบเป็นคนธาตุน้ำธาตุน้ำเป็นธาตุประจำตัวนะครับในช่วงนี้เนี่ยมีน้อยเกินไปควรเสริมเพิ่มให้มากขึ้นนะครับจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการทำงานความคิดความใจเย็นต่างๆทำให้นิ่งขึ้นแล้วก็งานเนี่ยราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็จากพื้นฐานการวิเคราะห์จากไพ่นะครับหน้าไพ่เนี่ยก็จะเห็นว่าธาตุลมของคุณเจี๊ยบเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากจนเกินไป ทำให้อารมณ์แปรปรวนนะครับมีอุปสรรคในการทำงานการตัดสินใจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เสริมในเรื่องของธาตุดินอีกหนึ่งธาตุนะครับเพื่อช่วยให้มีความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็กล้าตัดสินใจนะครับแล้วก็รวมไปถึงเด็ดขาดส่งเสริมในเรื่องของการทำงานบริวารความรักรวมไปถึงสุขภาพด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์การวิเคราะห์ดวงชะตาเพื่อที่จะส่งต่อส่งมอบไปในการปรุงน้ำหอมต่อไปนะครับ
ครับทุกท่านก็เห็นแล้วนะครับว่าวิธีหรือว่าขั้นตอนในการที่จะ วิเคราะห์พื้นฐานของธาตุเจ้าเรือนดวงชะตาเพื่อที่จะส่งมอบในการปรุงน้ำหอมเนี่ยอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมีความหลากหลายมีความละเอียดอย่างไรบ้างคุณจะได้รับอะไรบ้างในการปรุงน้ำหอมในครั้งนี้นะครับถ้าใครสนใจที่จะปรุงน้ำหอมนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางของ Facebook หรือว่าช่องทางของ LINE แอดรวมไปถึง call center เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ไว้ด้านล่างนี้นะครับใครที่สนใจก็สอบถามโปรโมชั่นกับแอดมินแล้วก็เพจน้ำหอมเซเรซ่าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วจะทำ อธิบายขั้นตอนต่างๆในการปรุงน้ำหอมต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ